กราบสวัสดีอีกครั้งหนึ่งเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ งวดที่ผ่านมาพอเที่ยงบ่ได้เดินทางมาหาปู่วัดป่าเลยครับท่านผู้ชม ได้ยินข่าวว่าเลขของเพิ่นเข้าครับผม 14 ตรงๆ เลยว่าซั่น เพิ่นโทรไปหาพอเที่ยง โอ้ย มาเด้อพอเที่ยง งวดนี้ โอ้ย ฝันดีได้เลขสูตรนี้ เข้าแน่นอนเพิ่นว่า ไปครับท่านผู้ชม ตอนนี้พอเที่ยงก็มายืนอยู่ที่วัดป่าของปู่เป็นที่เรียบร้อยนะครับท่านผู้ชมเนาะ เป็นเส้นทางที่พอเที่ยงจะเดินทางกลับครับผม ก็แวะเข้ามาเพื่อว่าจะเอาตัวเลขไปฝากให้ท่านผู้ชมแฟนช่องได้เบิ่งได้ชมกัน ไปครับ บ่ได้ว่าเว้าหลายยายห่าง เฮาไปเบิ่งไปชมนำกันเลยครับ อยู่ข้างหน้านี่ครับ กุฏิของปู่ พอเที่ยงยืนอยู่ในบริเวณของวัดปู่เป็นที่เรียบร้อยเนาะ งวดก่อนว่าเข้า 14 ตรงๆ เลยสูตรใหม่ว่าซั่น เอาไปเบิ่งนำกันครับท่านผู้ชมว่างวดนี้สิมีตัวที่ท่านผู้ชมชื่นชอบหรือบ่ครับผมเนาะ กราบนมัสการครับปู่
เจริญพรโยมพ่อ
กราบนมัสการ
งวดก่อนบ่ได้มาหาปู่เนาะ โอ้ย เสียดายคัก
บ่ได้มาแล้วก็ว่าหวยใจคือ
14
14 เต็มๆ เนี่ย
โอ้ย เสียดาย เสียดายครับท่านผู้ชม
ผู้ใดผมอยู่เมืองนอกบัดนี้ เยอรมันผู้ใดบัดนี้ <laughs> เนี่ย หวยจึงเอาเฮาบัดว่า สามตัวแล้วบัดว่า
ฮะ ลองเบิ่งเนาะครับท่านผู้ชม พอเที่ยงเองก็มั่นใจว่าต้องถูกอกถูกใจท่านผู้ชมแฟนช่องแน่นอนเนาะครับผมเนาะ
เขียนวิ่ง
เอาเขียนวิ่ง
วิ่งบน วิ่งบน เขียนตัวใหญ่ๆ โลด
ปู่บ่ทันมีความฝันบ่ปู่
เอาแต่สูตรเลยโยมพ่อเลย
เอาแต่สูตรเลยแม่นบ่ครับ
เต็มเลย เพราะว่ามันเป็นเลขเว้ย หรือว่ามันเป็นเลขลับกับมันนั่น
เอา
วิ่งบน ปู่ 8 หลัก 10 8 ว่าซั่น 8 หลัก 10 บน หลัก 10 บน
แอดมินของเฮาก็จะเขียนให้พี่ให้น้องได้เบิ่งได้ชมกันเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ วิ่งบน 8 หลัก 10
8 หลัก 10
โอ้ 8 หลัก 10 ครับท่านผู้ชม
8 หลัก 10 ตัวเดียว
เป็นหลัก 10
<coughs> ประกบบาดเนี่ย
ศูนย์นั่นล่ะ
หลัก 10
หลัก 10 บ่ใบไม้ บ่ใบไม้
สอเสือบ่ใบไม้นั่นตี้ สระอีนั่นตี้ 10
หลัก 10
หลัก 10 วิ่งบน 8 หลัก 10 เลยครับท่านผู้ชม
8 หลัก 10 บน จับคู่บาดเนี่ย เขียนว่าจับคู่ จับคู่
เนี่ยมินเฮาเป็นคนเขียนเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ ปู่ว่าบ่มีความฝัน เอาเลขสูตรอย่างเดียวว่าซั่น งวดก่อนก็เข้าเลขสูตรนี่แล้วว่าซั่น
84 ตรงๆ ตัวเดียว 84 คู่เดียว สามตัว 384 เนี่ย เขียนต่อกันอีกก็ได้ ขีดไปให้อีก 384 เน้นไปเลย 384
โอ้ เลขบนนี่มี 84 ชุดเดียวคู่เดียวเลยบ่ปู่
แม่น วันนี้ล่าง นี่เขียนไป ถอยไปอีก เขียนไปอีก ล่าง ล่างวิ่ง 0 0 หลัก 10 วิ่ง 0 หลัก 10 <coughs> หลัก 10 จับคู่ทางใจก่อน จับคู่คือ 05 ตัวเดียว บ่ต้องกลับ จับคู่
มาคักบ่ปู่
มา ยังก็มาแน่นอน 05 ตัวเดียว บ่ต้องกลับ ตรงๆ ขบวนกันตรงๆ พอบางหันพอสูตรมาเห็นมาแล้วบัด
เป็นงวดของวันที่ 16 สิงหาคมเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ
นี่ละ
เลขสูตรของปู่วัดป่างวดก่อนเพิ่นว่ามา 14 ตรงๆ เลย
14
งวดนี้ปู่ก็เลยให้วิ่งบน 8 หลัก 10 เด้อครับท่านผู้ชม 8 นี่อยู่หลัก 10 ปู่ว่า
หลัก 10
จับคู่ให้ก็คือ 84 สามตัวก็ชุดเดียวครับ 384 อุ้ย แขนคักครับ
เน้นไปเลย เน้นได้
แขนคัก แขนคักท่านผู้ชมงวดนี้ วิ่งล่างวิ่ง 0 หลัก 10
0 หลัก 10
ครับผม 0 จะอยู่หลัก 10 อะนะครับท่านผู้ชม คล้ายๆ ว่าเป็น 01 02 03 04 05 06 07 08 09 จังซี่นะครับท่านผู้ชม
มั่นใจ 05 รูดโลด
นี่ก็คือว่าอยู่หลัก 10 จับคู่ให้ชุดเดียวแขนๆ คือกันครับ ล่างกะ 05
พอลอตเตอรี่ใส่ 05 เอาให้เบิดเด้อ
แม่นบ่ครับปู่
เอาให้เบิดโลดบัดบ่มีหลุด
เก็บเลยแม่นบ่ครับ
เก็บอย่างเดียว
อย่าให้ปล่อย อย่าปล่อยนี่ให้คนอื่นเลยแม่นบ่
อย่าปล่อยคนอื่น 05 เก็บโลด
เอาเลยครับท่านผู้ชมเนาะ แต่ว่าก็เป็นตาลงทุนครับท่านผู้ชม ตามพ่อเทืองว่า เป็นหยังจะว่าเป็นตาลงทุน เพราะว่าเลขบ่หลายตัวครับผม เลขบ่หลายตัว
เลขสูตรนี่เน้นๆ ไปโลด
384 กับ 84 เป็นเลขสองตัวบนเนาะครับผมเนาะ ก็ตัดออกมาเนาะ แต่ว่าเฮาก็บ่ว่าดอกครับว่าบนว่าล่างเนาะ เฮาก็ว่าไป เฮาขึ้นแล้วเฮาก็ลงนำ ไปแล้วก็กลับพร้อมเด้อครับท่านผู้ชมเนาะ เพราะว่าเลขบ่ได้หลายตัว
แต่ปู่บ่มีเลขดับ มีแต่เลขที่มาออกวันที่ 16 วันที่ไอ้ 16 สิงหา ที่บอกจังซี่ เลขดับบ่มีสำหรับปู่บัดนี้ มีแต่เลขที่มาออกบัดนี้ เลขที่มาออกวันที่ 16 สิงหานี่ส่ำนี้
วิ่งล่างนี่ให้วิ่ง0หลัก10ครับผม
หลักสิบ หลักสิบล่าง
ตามจริงคำว่าวิ่งคำว่าแลนคำว่าเมื่อยนี่มันก็แล้วแต่จะอยู่หลักใดก็ได้เนาะครับท่านผู้ชมเนาะ มันอยู่หลัก10หลักหน่วยก็บ่เป็นหยังครับผมถ้าท่านใดมักเลขเมื่อยเลขแลน
เน้นให้เลยงวดนี้เน้นให้เลย
เน้น05เลยเนาะปู่เนาะ
เน้นเลย
0550ครับไปละกลับมานำแน่
อย่าสิกลับเอาบ่
ปู ปู่แล้วว่าบ่กลับก็สร้าง
อย่าสิมากลับ
เนาะครับท่านผู้ชมเนาะไปละเฮาก็ต้องกลับเฮาบ่กลับหลายก็กลับหน่อยครับผมเนาะกันไว้
เห็นงวดบ่หันงวด14เต็มเต็ม
โอ้เต็มแห้งแม่นบ่ครับปู่นั่น
ถือจุกกระดอนบ่ว่า
โอ้ยเสียดายคักเนาะ
โอ้ย
พอเที่ยงก็ย้อน
คนหลายกับใครเนี่ยตัวเดียวตัวปูล่างก็ได้
เอาลองเบิ่งครับท่านผู้ชมเนาะ
ถือกลาง มันข้างบนเนี่ยมันเน้น95คือกัน
95
มันลดแต้มหนึ่ง
ลดแต้มหนึ่งข้างบนน่ะ
โอ้
เออลดแต้มหนึ่ง
โอ้ข้างบน95ข้างล่าง
95ว่าคือกันหมด
14ว่าซั่นตรงเป๊ะเลย
ข้างล่าง14ตัวเดียวเออนี่ละเลขสูตรชุดนี้มาชุดนี้บัน
ลงทุนก็บ่หลายดอกครับท่านผู้ชม ลงทุนก็บ่หลาย เพราะว่ามีแค่84 384คันสองคันเลขล่างกะลงทุนแค่05เนาะแต่ว่าท่านใดมักศูนย์แห้งว่านามักหลัก10เป็นศูนย์แน่นอน
หลักสิบ
คือปูวานี่คันบ่มักหากะให้รูดเลยก็ได้ครับท่านผู้ชม
คันมักรูดก็รูดร้อยศูนย์หลักสิบ
01 02 03 04 05 06 07 08 09เอา
อย่าสิไปรูดหลายตัวหลายตัวเดียวก็พอแล้ว
นะปูเพิ่นว่ามาตัวเดียวนี่ล่ะปูว่า
มา
0550นี่ล่ะครับท่านผู้ชม ให้เน้นเป็น05แต่ว่าท่านผู้ชมท่านใดจากกลับก็บ่ว่ากันเนาะครับท่านผู้ชมเนาะแต่ว่าพอเที่ยงก็ว่าโอ้ไปก็กลับไปน้ำแน่ไปแล้วก็ต้องกลับมาบ่หลายก็น้อยเนาะครับท่านผู้ชมเนาะเอาอาจจะลง 05
เลขสูตรนี้ก็มาแน่นอนบ่ต้องห่วง
แม่นบ่ครับปู่
มาแน่นอน100%มาเห็นแห่ไผบ่ซื้องวดนี่บ่เสียใจตลอดคนละตลอดชีวิต
นั่นครับท่านผู้ชม
100%เลยบ่
100%เลยเกิน100โยมแม่
เกินร้อยบ่
เออเลขเกินร้อย
จะแปลว่า84ไปหามาก็เห็นได้ในเลขตัวนี้เนาะ
ก็ยายพูดนั่น
อย่ากลับเด้
อืม
บ่ต้องกลับเลขหลักมันได้แล้ว8หลัก10บนเออนี่ตัวเดียวคือ84หลักร้อยคือ3ตัวเดียว คือ384อันนี้ได้คักอยู่นี่
ก็ตามผู้เที่ยงวายมันก็น่าลงทุนอยู่ครับลงทุนหน่อยเฮาก็ได้หลายครับท่านผู้ชมเพราะว่าเลขบ่หลายโตอยู่ดีครับท่านผู้ชม
บ่ต้องกลับ
มี0550ปู่ว่าบ่ต้องกลับก็05เน้นๆว่าซั่น
05เน้นไปโลด
50 เป็นจักนิดๆน้อยๆจังซี่เนาะครับท่านผู้ชมเนาะแล้วก็84 384ครับผม
กาแดงขีด
จักสิวงกลมตัวใดล่ะเนี่ยมีเท่านี้เองเลขมันก็มีเท่านี้เองเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ
มันบ่มีหลายตัว
เออมันบ่ได้มีหลายตัวเพราะสิว่าเน้นตัวนั้นเน้นตัวนี้
ข้างบนคือ84ตัวเดียวสามตัวคือ384แค่นั้น
เจ้าจังไดเนาะปู่เนาะ
เอาสมัยอีก
จะไปเน้นอีหยังอีก มันก็มีแต่ 05 กับ 384 ก็ตัดเล่นกับ 84
84 เลขคันเลขสองตัวบนก็คือ 84 ก็บ่ต้องกลับอีก เพราะว่า 8 อยู่หลัก 10
โอ้ แน่นอนเด้อครับท่านผู้ชม งวดนี้
อย่าลืมว่า 4 สิว่าหายไปโดนๆ บ่ สิเริ่มมาเด้อบัดเพิ่นเนี่ย
แม่นบ่ครับ
สิเริ่มมาแล้ว มาหันมา 94
14 94 เนาะปู่เนาะ มาทั้งบนทั้งล่างเลย
เริ่มมาแล้ว บัดนี้งวดสิมาอีก งวดหน้าก็สิมาอีก
สิแม่น
แล้วนั่น
สิแม่นความปู่เลยแนวนี้ มันสิมาอีกดีเด้
เริ่มมาแล้วอัน ว่าหันนี้เบิ่นโดนว่าหัน
ว่าหันดับเอ้ยเจ้าปู่
เพราะว่าหนึ่งหันผู้ใดก็ว่าดับได้ครับ 4 ท่านผู้ชม
ก็นั่นล่ะ
ไปหาอาจารย์ได้ก็ว่าดับ 4 ดับ 4
ก็ปู่กับไปส้นเก่าหามกันอยู่นั่น
ดับ 4 จังได๋ 4 มาทั้งบนทั้งล่างเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ ช่วงสุดท้ายนี่เนาะ ตัวเลขของปู่นี่ โอ้ย พอเที่ยงว่าน่าลงทุนได้ครับท่านผู้ชม
บ่เอาหลายหน่อย
ลงทุนครับ 84 384 วิ่งบนให้วิ่ง 8 หลัก 10 ว่าซั่น แต่ว่ามันสิอยู่หลักใดก็ได้คือเก่าเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ คันเลขเมื่อยเลขแล่นนี่เนาะ วิ่งล่างให้วิ่ง 0 หลัก 10 จับคู่ให้ 05 แต่ปู่ว่าคันบ่มั่นใจให้รูดเลยก็ได้ แต่ว่าปู่ว่าบ่ต้องรูดดอกว่าซั่น 05 นี่ละ ชุดเดียวโคโลนี่ละว่าซั่น โอ้ พอเที่ยงว่าเป็นตัวเลขที่น่าลงทุนครับ ลงทุนหน่อยๆ เนาะ แต่เฮาได้หลาย เอา ครับท่านผู้ชม สุดท้ายนี้พอเที่ยงก็ขอขอบคุณขอบคุณทุกท่านเข้ามาติดตามในช่องสตาร์ดา channel หรือว่าไอสตาร์ channel เนาะครับผมเนาะ ขอให้ทุกท่านพบเจอแต่สิ่งดีๆ เข้ามาในชีวิต ขอให้ทุกท่านมีแต่ความสุขความเจริญ ขอให้ทุกท่านห่างไกลโรคภัยไข้เจ็บ อย่าเจ็บอย่าจน ถือว่ามีสุขภาพแข็งแรง ถือว่าเป็นลาภอันประเสริฐแก่สู่ผู้สู่คนเนาะครับผมเนาะ คลิปนี้พอเที่ยงขอตัวลาไปก่อน พ้อกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ
ทุกคนเด้อ โยมพ่อโยมแม่
สาธุ สาธุ สาธุครับปู่
เอาสาบาน
โชคนี่แฮง